คือว่ามันจะอร่อยมาก คือแบบ กินต้องไม่ใช่ขนมปังกินเลยก็ได้แบบ คือว่ามันจะแบบหืมดีอะค่ะ
Crispy cheese.
โอเคค่ะ วันนี้ตอนเย็น เราก็จะมาทำ
ขนมปัง
แคสฟองดูนะคะ
ขนม
เราซื้อมาแบบว่าสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็เราก็จะมา
แล้วก็
หั่นเห็ด แล้วก็ต่อไปทอดในกระทะก่อน ใช้กระเทียม
โอ้ยจะแค่ทีเลย
หนึ่งกลีบ แล้วก็เบคอน แล้วก็ขนมปังที่เราไปซื้อมา
แล้วก็แป้ง
กันนะคะ
แป้ง
ไว้กินสำหรับ สองถึงสามคนนะคะ
หนึ่งสองสามสี่
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะ
โอเคเริ่มกันเลย ก้อนดับแล้ว แล้วก็ หนูขัดไหม
โอเคค่ะเอาเลย
อันตรายมากนะ
ใช่
คุณแม่ช่วย หนูทำหนูทำได้ครับ
ค่ะ อ่ะหั่นอย่างนี้ชึบ
จะหันนี้
เราไว้นี่สิหั่นด้วยกัน
กระเทียมค่ะกระเทียมเหรอหนูทำได้ค่ะกระเทียมรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยมามาทอด ผัดเอาผัด โอ้โห ได้คือแก้วก็คือ โอเค ขอบคุณค่ะ
เปิดเตา ก็ เปิดเปิดสุดเลยแล้วก็ใส่ เนยเยอะๆหนูใส่ไปเลยเยอะ
อะไร จุ๊บหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองเอ็ดสามเอ็ดสี่เอ็ดห้าเอ็ดหกเอ็ดเจ็ดเอ็ดแปด
ๆไม่ต้องโยนมันยังไม่ร้อนใส่ได้ค่ะ
ไม่ร้อน
และอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกระทะนะคะ ที่เราจะใส่ แคสฟองดูนะคะ แต่อันเนี้ย ของเรา modern อันนี้ไม่ใช่แบบ old school old school คือมันต้องใช้เชื้อเพลิงอะค่ะ แล้วก็จุดตรงกลาง แล้วคราวเนี้ยพอจุดตรงกลางใช่ไหมไฟอะมันก็จะไหม้ตรงกลางตรงเนี้ย แล้วมันก็จะแบบตรงอื่นมันจะไม่ค่อยร้อนอะแล้วก็ต้องมาคอยปิดคอยเปิดคอยจุดไฟอะค่ะ แม่ก็เลยบอกว่านั้นซื้ออันนี้ละกัน
หนูไม่ร้อน
มันเป็น electric แล้วคือแบบใช้เปิดปิดเอาแบบง่ายๆเลย แล้วความร้อนมันก็จะกระจายทั่วเดี๋ยวหั่นหั่นกะหั่น
อะไร
หั่นครึ่งก่อน อย่าเพิ่งสิ ชึบ
หนูอยาก
ระวังมืออ่ะกินได้ ก็หั่นประมาณนี้
น้ำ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 
ประมาณนี้นะคะ
แล้วแต่ความคนชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แต่เรากินกันแบบนี้ อร่อยไหมคะ ขนมปังก็เลือกตามใจชอบได้เลยใครอยากกินโฮลวีตก็ซื้อโฮลวีตนะคะแต่เรากินขนมปัง ขาวนี่แหละค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลย
หั่นมันจะหั่นได้ไหมนั่นหนึ่งคะ
จำเป็นละละ อืม หนูหนูห้าครั้ง
โอเค
หนูทำได้คะ หนูทำได้คะ
อันนี้อันตรายจับมันมือมา อันตรายรู้ไหมมีดมันยาวอันตรายเฟชเทป
ใหญ่ หนึ่งสองสาม
อ่าฮะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามกึกกึก
กึกกึกอะไรอะ
มากึกกึก
นี่คือมีดหั่นขนมปังค่ะ
เป็นคนทำได้ มาแล้ว
ซุปเปอร์โอ้ขอบคุณมากค่ะ เยี่ยม Good job. เปิดเตานี่
อืม น่ากินจัง
ระวังร้อนนะระวังร้อนนะลูก
นี่ไอ้ปลา ไม่ร้อน ทีนี้
อ่าแล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
มันเหนียว
พร้อมรับประทานกับอันนี้คือ
ขุดทราย
ส้อมที่ไว้กินกับชีสฟองดู
ขุดทราย
พุทราย
ไม่เอา
อร่อยไหมคะ
อะไรไหม
หนูชอบไหมคะ
หนูเชื่อมากเลย
รสชาติมันเป็นไงคะ
อร่อยมาก
อือหือ
กันเลย แช่แช่
โอ้แล้วมันก็จะแบบปุ๊บๆอย่างนี้นะคะ
มาเร็วมาเร็วเร็ว
อาจิ้ม
กินได้
ดูชีสยืดมากเลยป๊าป๊า โอ้ย เหนียวแน่นหนึบหนึบ วันนี้ก็อาบน้ำสระผมเสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้ยขนมปังหลุดหาย ขนมปังหายเดี๋ยวไป
ขนมปังขนมปังกดดัน
อ่ะ ของหนูอ่ะ อ่ะแล้วเป่ากันนะร้อนนะลูกเดี๋ยวปากพองนะ เอาแล้วแล้วเป่ากัน
ป๊าป๊ากินเงียบเลย ไม่พูดไม่จาเลยป๊าป๊า
อืมอร่อยมากๆนะเนี่ย
มันยืดเลย
ไฟขโมงไหมโอ้ยดูหน้าตามันน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมแก เป่าไม่ดีมีปากพองนะคะเนี่ยเพราะมันร้อนมาก
แล้วพอมันใกล้จะหมดใช่ไหมคะ มันจะไหม้ตรงก้นหม้อตรงเนี้ยที่ที่ตอนแรกบอกว่ามันจะไหม้แต่แต่ถ้ามันเป็น อันที่ไม่ใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ย มันจะไหม้แค่ตรงกลางแต่ตอนเนี้ยมันจะแบบ กระจายความร้อนทั่วถึงแล้วมันก็จะ ไหม้เท่าๆกันอะแล้วตรงเนี้ยมันคือว่ามันจะอร่อยมาก คือแบบ กินต้องไม่ใช่ขนมปังกินเลยก็ได้แบบ คือว่ามันจะแบบดีอะค่ะ
Crispy cheese.
ส่วนใหญ่อะ ฝรั่งอะเวลากินกันเสร็จใช่ไหมคะตรงเนี้ยจะแย่งกัน พอมันก้นหม้อปุ๊บเนี่ยจะแย่งแล้วเอ้าใครจะได้กินตรงที่มันไหม้คือว่ามันอร่อยที่สุด
โอ้มา
โอ้มาวันนี้
โอ้มา
แล้วพวกเราลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนนะ
บ๊ายบายเจอกัน